เปิดรายการนี้
หืม
เปิดรายการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
เจอกับผม
SKY NAMPAN
กับพ่อหนุ่มผมแดงและพ่อหนุ่มหัวโล้น โอเค วันนี้นะครับเราก็จะอยู่กับรถคันเดิมคือไอ้ GPX อย่างนี้ครับแก้วกลับมาเลย GPX GR สองร้อย อาร์ นะครับ มันเพิ่งไปแต่งมาเพิ่มเยอะแยะเลย เมื่อยดี นี่ครับ เสียดายมันแกะปีกไปแล้วผมจะรีวิวให้หน่อย
มันหลุดมันหลุด
อืม นี่ให้ดูรอบๆคันก่อน เห็นอะไรป่ะเห็นอะไรป่ะเนี่ยเนี่ยเออ เรียบร้อยโทรศัพท์หล่น
เป็นอาการของคนอยากได้ สิบสาม Pro Max
อ๋อ นี่นะครับก็จะมาดู GPX ซึ่งวันนั้นเราพาไปแต่งมาเยอะแยะหลายจุดเลยนี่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  นะครับ เอาหลักๆก่อนเนี่ยใช้รถมาปีกว่าแล้วเป็นไงบ้าง
เหมือนเดิม
แรง
ตามเขาไม่ทัน
กระโปง อ๋อแล้วเขาไม่ทำเหมือนเดิม ตามขนาดไม่ทัน
อ่ะสามดำมาสามดำ
อ่าสามดำ รถกูนี่หว่าไอ้เหี้ยแรงยิ่งหาย นี่ครับก็จะ ท่อน่าจะใบเดิมนะที่รีวิวครั้งที่แล้ว ใบเดิม
ไม่เดิม เพราะเขาจะใส่กระป๋อง
ไม่ ครั้งนู้นปีที่แล้ว
ใส่ ใส่ไปกลวย
แต่ปีที่แล้วน่าจะใช่อยู่
อืม
ไอ้ ปลายดับ ก็อยากให้ดูของแต่งก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องรถว่ารถมันกระจอกขนาดไหน นี่นะครับลิโซมานะครับหมื่นห้าร้อยบาท มึงไม่แก้หน่อยเหรอ มึงไม่แก้หน่อยเหรอ
ริโซมา จีนแดง
ครับเซินเจิ้น เป็นกระจกเขาเรียกว่าอะไรกระจกวิงวิงเล็ตกระจก
อืม อืม
กระจกมี winglet
อืม
winglet เป็นกระจก
A few moments later.
วิง winglet กระจกกระจกมี
อืม
winglet
อืม
winglet เป็นกระจก
อ่า เอาเป็นว่ามันคือกระจกฟิงเลต
อ๋อกระจก winglet นะมันหมุนได้แต่
โอเค อ่าฮะ
มันหมุนได้หมุนได้ข้างไหนแน่นกว่ากันหมุนข้างนั้น
ฝั่งนี้จะแน่น
งั้นหมุนข้างนี้ข้างนี้จะพังหมดแล้ว อ่ะเนี่ย
เนี่ย
ปึ๊บ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหเนี่ยโอ้โหชัดแจ๋ว ถามว่ามองเห็นไหมอ่ะ
เห็นเห็นใช้ได้จริงใช้ได้จริง
อ๋อเห็นแต่มือ
ลองแล้วลองแล้วเอ้ยใช้ได้จริงใช้ได้จริง
อ๋อ ต้องดูว่าองศารถแต่ละคนเป็นไงด้วยนะเพราะบางคนถ้าติดไปมันก็
มันปรับได้
อ๋ออ๋อ
ปรับอย่างนี้ได้มันหมุนหมุนเข้าหมุนออกได้ให้มันกลางมากขึ้นน้อยลงได้แต่อย่าหมุนนะขี้เกียจขัน
เออ ขี้เกียจขัน ก็มันเท่าไหร่นะชิ้นเนี้ย
พันเก้าเก้าสิบ
มันราคาลงแล้ว
มันมันมีหลายตัวต้องลองหาดีๆหาแบบวัยรุ่น Shopee อ่ะ
อ๋อไวรุ่น Shopee ยอมนานหน่อย
เยอะแยะ ไม่นานไม่นานของอยู่ในไทย
อ๋อ เนี่ยก็ถามว่ามันเป็นงานเขาเรียกว่า ซี เอ็น ซี ไหมอย่างเงี้ย
ซี เอ็น ซี ซี เอ็น ซี
เนี่ยเคาะๆก่อนฟังฟังฟัง สีหลุด
ไม่ได้ยิน
สีหลุดเลยนะ แล้วก็ชิลแต่งคาร์บอนอันเดิมปะอันเดิม ตอนแรกเปลี่ยนไปเป็นดำอีกทรงอื่นทรงหนึ่ง
ตอนแรกเป็นชิวใส
สาย
เอ้ยตอนแรกตอนแรกเป็น เป็นทรงนี้แต่ว่าโหนกกว่านี้
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเป็นชิวใส
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทรงนี้
ก็ดูด้านข้างนะครับ เนี่ยมันจะโหนกประมาณนี้ทุกคนดู มันจะเป็นเหมือน อันนี้เป็น
เคปล่า
Kevlar แล้วถ้าเขาไม่ล่า
คอมเมล่าก็ เรียกอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเดะ แล้วก็มีขอบยางแต่งนะครับ มีขอบขอบยางซิ่ง ก็มันมันจะเหมือนรถแข่งนะที่ว่ามันมีตรงเนี้ย
ขอบยางต้องรีวิวด้วยใช่ไหม
ต้องรีวิวดิ
อ๋อ
มันเป็นขอบยางต้องซื้อต้องซื้อจากไหนนะ
เอ่อตลาดนัดแถวบ้าน
ตลาดนัด แล้วก็มากรีดแล้วให้มันสวม เท่ๆโกโก้มโนว่าเป็น เอ็ม ไอ เอ
จบละ
โมโต ซี พี นะครับ ส่วนข้างหน้าก็ยังเหมือนเดิม แล้วนี่นี่ร่องรอยอารยธรรม รูรูนี่อารยธรรม ที่จริงใส่ปีกไว้นะครับ
ตอนแรกมันเป็นปีก วี โฟร์ แล้วก็
เฮ้ย เล่าจากปีกอันแรกเลย ปีกอันแรกเลย
ปีกอันแรกเป็นปีก
โง่โง่
เอ่อเขาเรียกว่าปีกอะไรวะ
แต่เป็นปีกอันน้อยอ่ะ
เออปีกอันน้อยๆแล้วก็ประกบสองอันเป็นเขี้ยวออกมา
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนเป็นปีก วี โฟร์ ก็เลยเจาะ
เพื่อให้มันติดแน่น
เพราะว่า สาม เอ็ม มันยึดไม่อยู่ก็เลยเจาะแล้วทีนี้ก็เลยได้ปีกมาใหม่
อ่า
ตอนแรกก็ใส่ไปแหละแล้ววันนี้ล้างรถแล้วปรากฏว่า สาม เอ็ม มันหลุดแล้ว สาม เอ็ม หมดก็เลยยังยังไม่ได้
อ่า
ใส่ใหม่
ซึ่งอันใหม่มันก็จะเป็นทรงแบบว่าออกมาแล้วก็ตีกับไฟเป็นเป็นรูๆอารมณ์เหมือน เอ็ม วัน เหมือน MotoGP
ไม่รู้
อ่าให้ทุกคนมโนภาพว่าเนี่ยมันคือทรงเนี่ยเลย เราไม่มีตรงไฟแค่นั้นแหละ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
มันยื่นออกมา แล้วก็มีไฟเลี้ยวหยดน้ำที่รถ sport bike ทุกคันต้องใส่
แต่มองไม่เห็น
ใช่ เพราะไฟหน้าสว่างกว่า
อืม
และไฟหน้าอยู่นี่ แล้วก็นี่นะครับ Racing Boy อันนี้เพิ่งไปยัดมาเลยเนี่ยโห กระจอกว่ะ ไม่ใส่แบมโบ้อะกระจอก นี่ครับ Racing Boy
รถใช้งาน
แล้วก็อันนี้มันต่างหากนะ ไม่ได้มาด้วยกัน เขาเรียกว่าเป็นที่ปรับคลัตช์นะครับ โฟกัสไหมโฟกัสแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้โห เฮ้ย โฟกัสได้ไงวะ ใกล้อีกใช่ไหมโฟกัสอยู่ นี่ครับ อันนี้พันสองร้อยห้าสิบบาท ซึ่งเปลี่ยนมาก็ยังแข็งเหมือนเดิม
นิ่ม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 
นิ่มขึ้นอ่ะอ๋อ
นิ่มนิ่ม
แล้วก็นี่ครับ ทุกคนมองทุกคนจะรู้สึกเลยว่ามันแปลกไป มันคือประกับเหมือน หกห้าศูนย์ อาร์ ใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้มันเป็นงาน ต่างหากที่ไม่ใช่ของศูนย์
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของไม่ใช่ศูนย์ฮอนด้า
ใช่ แต่เกรดพลาสติกอะจับมันจะรู้ แต่ถ้ารูปทรงอะคือเป๊ะเลย ก็ไฟเลี้ยว มีแต่แต่ที่อันเท่าบ้าน แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็เป็น part ตรงนี้เลย แล้วก็มีพาหมาก นกจะขยันร้องไปไหนวะ แล้วกูก็จับแดกเลย แล้วก็มีปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนิยมอ่ะใครๆก็รู้ ราคาผมไม่บอกแล้วกัน แล้วก็แฮนด์แต่งสุดอนาถนะครับ ที่องศามันจะกดต่ำอย่างเงี้ยดู
อย่าไปหาใส่นะ
เออซึ่ง
โคตรเมื่อย
ใส่แล้วก็เลี้ยวจะชนนะครับ บอกเลยว่าเลี้ยวชนหนีบแดกนิ้ว
แรก
แน่นอน แล้วก็มีโหเยอะแยะหมดเลยแผงคอเนี่ย โอ้โหทำไมอันนี้มันเด่นหน่อยนะครับทำไมเป็นสีน้ำเงินครับ
อ้าวก็แผงคอสีแดงให้ใส่แบบสีแดงเหมือนกันมันก็จะโล้นเพราะกันสะบัดก็แดงไอ้นี่ก็แดง
อ๋อ ก็คุณทำผิดอ่ะ คุณเรียงผิดมาตั้งแต่แรกแล้ว
เปล่าคือไอเหตุผลที่ทำไมแผงคอถึงเป็นสีแดงเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยมันมีสามสีมีสีดำสีแดงสีทอง
อืม
เราสั่งสีดำไปปรากฏว่าของมันหมด
ก็เลยเอาแดง
แล้วมันรอนานก็เลยแบบเออเดี๋ยวเอาแดงมาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำใหม่ทำเป็นสีเทา
เออ เออ
อืมก็เลยเหตุผลว่าทำไมถึงแผงแผงคอแดง
ก็เลยก็ยังไม่ทำ นี่ก็เป็นเซาะร่องมา แล้วก็กันสะบัด Racing Boy อันเดิมนะครับ ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเพราะว่า
รีวิวไปแล้ว
อืม รีวิวไปแล้วแผงเขาก็รีวิวไปแล้ว อันนี้อุดหูโช้คที่มาใหม่นะครับ ก็เป็นร้านของร้าน Hunter Speed เหมือนเดิมนะครับ ทั้งแล้วก็ขากันสะบัดกับ Hunter Speed จริงๆอะไรทั้งคันนี้ก็เป็นร้าน Hunter Speed หมดเลย
เกือบหมดเกือบหมด
ใช่โอ้โห
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นร้านที่มันแต่ง จี พี เอ็กซ์ เยอะที่สุดนะตอนนี้อ่ะ
ใช่มันมีอะไรก็คือถ้าไปเข้าร้านเขาเสร็จถามหาอะไร จี พี เอ็กซ์ อ่ะเขาก็จะมีหมดเลย
ใช่
ขายึดโทรศัพท์นี่ก็เป็นของอะไรสักอย่างแต่ติดดีมาก
จำชื่อไม่ได้ละ
ใช่ มันจะให้ติดกับหลังเคสโทรศัพท์
ใช่มันจะเป็นมันจะเป็นตัวล็อกมาให้จริงๆมันจะมีตัวล็อกตรงนี้มาให้อีกที่ติดกับหลังโทรศัพท์แต่วันนี้ไม่ได้เอามา
อืม อ่า เนี่ยนะคือมันติดติดแค่แน่ล็อกอย่างเงี้ยปึ๊ดแล้วหมุน
มันจะเหมือน ควอดล็อกอะที่หมุนเสร็จแล้วมันจะล็อกของมันเนี่ย
อ่า มันก็จะป๊อกเข้าไปเลย
อยู่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบก็อยู่
อ๋อ ข้อถังอันเดิมนะครับ เก็บ เอ่อ งานลอยน้ำ มันเป็นพลาสติกเหมือน เอ บี เอส เนาะ
ใช่เป็น เอ บี เอส แล้วก็ฟิล์มลอยน้ำ
แล้วก็ฟิล์มลอยน้ำเอานะครับ เบาะชุดเดิม รีบรีวิวหน่อยแสงหมดแล้ว ส่วนข้างเนี้ยการแฮนด์ Racing Boy นะครับ ไม่รู้รีวิวไปหรือยัง
ไม่รู้จำไม่ได้
แล้วก็มีนะครับ อันนี้เป็นประกับของอะไรนะ Active
ที แซด เอ็ม
ที แซด เอ็ม เป็นหนึ่งสาย
เป็นแท้เบิกศูนย์ยามาฮ่า
แท้เบอร์ศูนย์อ่ะ แล้วก็สวิตช์โดมิโนแท้ ก็ชุดเนี้ยรวมๆกันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ป่ะ
ประกับแบบเจ็ดร้อยกว่าบาท
ถึง อ่า
สวิตช์รู้สึกจะสองพันสอง
อ่า ก็ตีไปตี
หรือพันเก้าเนี่ย
ตีไปสามพันกลมๆ
อ่าประมาณสามพันไม่รวมมือคัดคือคือประกับสองสองฝั่ง
ใช่ อ่า ใช่
สวิตช์
แยกกัน ส่วนเนี่ยก็จะมีแค่นี้แหละที่มาใหม่ แล้วก็มีคอท่อใหม่ ที่วันนั้นไปทำกันมาในคลิปที่แล้วนะครับ แต่ใส่ปลายด่าเหมือนเดิม รีวิวหน่อย เสียงเป็นไงบ้าง
เสียงเป็นไงมันมันก็เงียบมันก็ไม่ดังอ่ะอ้าว
เฮ้ย คาเกียร์ เยี่ยม
เพราะว่ามันจอดเนินไว้
อ๋อ
พอพอพอเดี๋ยวเขาด่าเอา
ใช่ คนอยู่เยอะนะครับ เราไม่เบิ้ลเยอะนะครับ
คนเยอะคนเยอะ
ใช่ เดี๋ยวจะโดนตีนเอาส่วนนี้ก็เอาพักเท้าหลังออกแล้ว เป็นขายึดท่อแทนนะครับ นี่ ซึ่งก็สวยขึ้นเยอะนะ แต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำดีมาก ยังไม่ final นะ
เอ่อ คือตอนนี้เราสั่งทำคอมาแล้วปรากฏว่า อันเดิมเนี่ยมันใส่กับคอที่เป็นปากกลวย
อ่า
เป็นปลายปากกลวยแล้วปรากฏว่ามันพอดี ทีนี้เรามาใส่ปลายดาบปุ๊บปรากฏว่าไอ้หูเนี่ยมันต่ำ
ใช่
มันก็ต้องไว้อย่างนี้ก่อน
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวจะถอดตัวนี้ออกก็เดี๋ยวไปทำยึด
เออถ้ามัน
ตรงเข้านี่เลย
ถึงไปเลย
ยึดกับพักเท้า
อืม แล้วก็ก็ยังเหมือนเดิมครับ quickshifter เกียร์โยงอะไรเดิมนะครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรละ ก็มีแค่นี้ครับ ก็คือมันก็ยังใช้ดีอยู่
ใช่ใช่
ถึงมันจะเป็นรถแบบเป็นปีแล้วก็จริง คนอื่น
ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรที่มันหนักหนาสาหัสจนกระทั่งว่าต้องแบบ
นะ ต้องเคลม
ใช่ก็ยังไม่เจอ
ก็คือมันอยู่ที่ว่าแล้วแต่คนด้วยว่าล็อตหนึ่งเขาจะเจอ อย่างเราเราโชคดีเราเป็นอาจจะเป็นตีหนึ่งในสิบเลยที่ว่ารอดมา หนึ่งในล้านเออ ที่ว่ารอด จากรถรถเน่าอันนี้รถเราไม่เน่าแล้ว
ก็ยัง มันก็มีปัญหา รถทุกรุ่นอ่ะผมว่ามันมีปัญหากันหมดอ่ะอยู่ที่ว่าปัญหามันจะใหญ่หรือเล็กแล้วเราจะแก้ปัญหานั้นได้หรือเปล่า
อืม ใช่ แล้วก็คนซื้อได้ว่ารับได้หรือเปล่ากับปัญหานี้
ใช่
ถ้าคนรับได้ก็มีปัญหา อืม เท่เกิน เท่เกิน เจ้าของก็เท่เกิน แต่ไม่ใช่หรอกจริงๆคันนี้เท่กว่า
รูขุมขนไหมล่ะ
อ๋อโอเคโอเค นี่รถผมนะครับ ใครอยากดูรีวิวไหมมันเสร็จแล้วเนี่ย ตูดก็ดำ แล้วก็ขาใหญ่ๆ ล้อดำ ล้อดำ ดำแม่งทั้งคันเลยเหลือแค่โช้คยังพอ
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าบอกว่าเสร็จอย่าบอกว่าเสร็จ
เหลืออะไรอีก
ไอ้ที่นี่ยังย้อยอยู่
ไหนไหนไหนใครใครบอกโช้คผมไม่ดี
โอ้โหน้ำมันเลื่อมเลย
เลื่อมเลยใช่เหลือชิ้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ผมสั่งไปละ เท่ป่ะเท่ป่ะเดี๋ยว spoil spoil นี่ โหโก้จริงๆเลย ไป ไม่มีอะไรละ ตอนแรกก็นัดไอ้สองมาไอ้สองไม่มา
มันตอนนี้มันเป็นช่วงสู่เข้าสู่ช่วงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะบิดเพื่อน
บิดเพื่อนเมื่อเขามีบิตคอย
อืม
อันเนี้ย อันเนี้ยคอยแล้วโดนบิด
แก๊งแก๊งเรานิยมบิดเพื่อนมากกว่าบิตคอย
อ๋อ แต่ตอนเนี้ยเราคอยแล้วเราโดนบิด
ใช่ เหนื่อยมากตอนนี้
เยี่ยมใช่ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ แค่มารีวิว จี พี เอ็กซ์ ก็ใช้งานมาหนึ่งปีกว่าๆ ให้ดูก่อนให้เห็นด้านหลัง เข้ากล้องไหม ก็ใช้มาหนึ่งปีกว่าครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลย มีอย่างหนึ่งไม่แรงสู้ อา สาม ไม่ได้นะครับ หน้าเจ้าของทำดูทรงไม่ดีละ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผม คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง SKY NAMPAN นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ผมแดงเท่ที่สุดครับ